สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Memee channel ค่ะ เย่วันนี้นะคะ เราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปภารกิจมาเวลกันนะคะ ไปรับของเนาะ ก็คือมันมีอีเวนต์ใหม่นะคะ ก็คืออีเวนต์นี้เลยนะคะของมาเวลเนาะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราไป ที่ Marvel Square แล้วไปรับของลอตโต้นะคะ เราจะได้ ไอเพสโตสีฟ้าๆสองเท่านะคะ ซึ่งเราก็ไปหยอดมาแล้วเนาะ ไปรับมาแล้วของลอตโต้นะคะ ก็คือแบบ ได้มา คือได้มา 20 อัน แต่มันเพิ่มสองเท่าไง คือได้ 40 อันเนี่ยคิดดู แต่ก็คือ บะคือเราลืมอัดไงเราก็ใช้ไปบางส่วนแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้หมดนะคะ นี่เนาะ เราก็จะไปตรงนี้เลย อันนี้ไม่โฟกัส ไม่โฟกัสคน อย่าโฟกัสคน อ่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามี 31 อันแล้ว เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ระหว่างเล่นไปเราก็จะพูดไปอะไรหน่อยนึงเนาะ มา ก็เราจะใช้ทีละ10 10 10อันนะคะ เลื่อนเลื่อนอ่ะ นี่เนาะ ทุกคน ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคมา ก็เกมก็เหมือนเดิมเลยเนาะ นี่เรามีการแต่งตัวใหม่ด้วย นี่น้องปลาทูมาแล้ว น้องปลาทูเอาไว้ตบหัวคนจ้า น้องปลาทูน่ารักไหมครับ ก็ขอบคุณคนที่ส่งให้มากๆเลยนะ เราชอบมากเลยน้องปลาทูอยากได้มานานแล้วแหละ แต่ไม่มีโอกาสได้ ไม่มีโอกาสได้ ไม่มีคนส่งให้นั่นแหละ เออ ก็ มันก็ถ้าเกิดเราไม่พูดอะไรมากก็คือ ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเราไม่มีอะไรให้พูดนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเร็วละ เริ่มมองไม่เห็นอ้าอ้าตายแล้วตายแล้ว โอ้โห เร็วเกิน ชุบ ไปรับปั๊บปั๊บ วันนี้เราก็จะสุ่มตามที่บอกเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดได้เท่าไหร่ก็สุ่มเท่านั้นเลยครับ มา โอเค ใกล้เหลือ13วิละ ชึบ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  ชึบ ตึบตึบตึบ ปิงปุงปัง คือมันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกันดีอะ อ่ะ time up ละ ปิง ก็เท่านี้นะคะ ก็จะได้ 20 อันเลยเนาะ นี่ โอเค ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เรามี 50 อันแล้ว อีกรอบแล้วกัน เล่นเลย ก็เราก็จะไม่พูดอะไรหน่อยเนาะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เราก็จะมาสุ่มกาชา ไม่ใช่กาชา เป็นของมาเวลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือไหม สิ่งที่อยากได้ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเราอยากได้อะไร ใช่ไหมใช่ไหม นั่นแหละ เรายังไม่บอกหรอก ทุกคนแล้วเราจะน่าจะรู้อะ <laughs> เป็นสิ่งที่ทุกคนเริ่มเบลอร์ค่ะ เริ่มเบลอร์เนาะ ไปเล่นกิจมาแล้วนกแล้วก็เบลอเลย อ่ะ ก็เราสิ่งที่เราอยากได้ก็คือจุจุจุสีส้มๆอ่ะ ทุกคนน่าจะรู้แหละ มันก็คือเมกตันเอง คือไม่รู้ว่าจะได้แล้วเปล่าอ่ะ แต่ว่าคืออยากได้ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ชุดสีม่วงมาก็ได้อยากได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นปีกมาก็ได้ปีกก็อยากได้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อันนี้คือเราไม่ได้ดองเลยนะ คือแบบสุ่มครั้งเดียวคือแบบได้อะของลอตโต้นะคะ ไม่ใช่หมายถึง reward เนาะ ของลอตโต้เราสุ่มได้ไม่ได้ดอง คือมันเป็นอีเวนต์ไง ก็ถ้าเกิดเราพูดมากไปหน่อยก็ขออภัยด้วย ก็คือ อ่ะทำอัมละ อ่ะ ก็จะได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค นี่ ได้แล้ว20อันอีกอันหนึ่งก็ได้จะหยอดได้ประมาณ 3-4 ครั้ง อ่ะ อันนี้ก็จะใช้อีก10ครั้ง แล้วก็ใช้อีก4ครั้งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดสุ่มได้เท่าไหนก็สุ่มได้เท่านั้นแหละ คือเราไม่ได้ดองไง ก็คือเราแล้วเราก็รวมแบบตอนแบบพวกแบบ 10.00 แบบตอนเวลาแบบเวลาตรงอะประมาณนี้ เราก็จะแบบมาเก็บปีศาจด้วย เราก็จะเลยจะแบบได้เยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ ก็มันก็เลยจะไม่แบบเป๊ะๆเนาะ ก็จะได้แบบไม่เป๊ะ ก็จะเหลืออยู่นิดหน่อย ก็ไม่รู้ก็ดองไว้ก่อน อาจจะไม่ดองมาถ่ายคลิปเนาะ ก็จะสุ่มไปเลย เพราะว่าอันนี้คือแบบมันตอนแรกเรากะว่าจะดองไว้ แต่คือมันได้พอดีไง ก็เลยมาสุ่มเลยเนาะ ก็คือบางทีมันยิงแบบไอ้ตรงที่วาดมันยากมากเลยว้ายไอ้อันเนี้ยยาก คือแบบเราก็ตอนวาดอะเราก็งงตั้งนานกว่าจะวาดได้เนี่ย แต่คือเล่นเยอะแล้วไง มันก็เริ่มชินเนาะ นี่ใครเป็นเหมือนเราปะแบบวาดอันนั้นยากอะอ้าวทำเอาละ อ่ะ ได้แล้ว มีบ้างเพื่อนบางคนเขาบอกเพื่อนบางคนบอกเราว่า คือมันจะไม่ได้แบบอย่างนี้ทุกครั้งอะเพื่อนเขาเราบอกว่าแบบเพื่อนเราสุ่มแค่1ครั้งอะคือแบบได้20อัน10อันอะแล้วก็งงเหมือนกันได้ไง โอเคเนาะ ก็เราก็จะมาสุ่มต่อกันเลย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยเนาะ น่าจะมีแหละ โอเค ตอนนี้คือแบบ จะได้กี่อันอะเราไม่ได้ดูเลยนะคะ เมื่อกี้ ตอนล่าสุดที่เมื่อกี้ดูก็คือ70อัน71นั่นแหละ น่าจะได้ประมาณ90แล้วมั้ง ได้ตั้ง100อันเลยอะเยอะนะ ก็คือดองไว้ <laughs> ดอง เพิ่งลงคลิปไปเอง มีคนดูเยอะแล้วอะดีใจมาก ขอบคุณที่ทุกคนมาดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เรามากๆเลย ทำให้เรามีกำลังใจมากเลยนะคะ ก็จะมาบอกว่าคลิป Q&A จะออกแล้วเว้ย ตอนนี้ตัดต่ออยู่ยังตัดต่อไม่เสร็จเลย <laughs> ทำไมมันยากอะมันยากมากเลย คือตอนนี้ตัดต่ออยู่ตัดต่ออย่างเมามันคือมือหงิกแล้ว จริงๆแอบผัดวันประกันพรุ่งแหละไอคิคิ <laughs> เราพูดทำไมเกือบดูดีแล้วเชียว โอเค ไป ครั้งนี้เราไปสุ่มกัน สุ่มแล้ว เพราะว่าครบแล้วเนาะ ได้กี่อันอะเราไม่เคยสุ่มกี่อันเลย อ่ะ ได้8อัน ไหนมีเท่าไหร่อะ โอ้ มี99อันเกือบ100อ่ะ โอเคนะคะ ก็เราจะใช้สูตรมั่วๆของเราเองเนาะ ชึบ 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 ปิ้ง อุ้ย ไม่ได้ชุดน่ะ แต่ว่าได้ชุดสีม่วง เอ้ย คือดีอะ วันนี้ได้ ลืมแคปไว้แคปช้า อ่ะ ลองอีกรอบละกัน แล้วก็ลองจะใช้สูตรมั่วๆนะคะ นี่เนาะ อุ้ย ได้ชุดสีม่วงมาแล้ว โอ้ย แก คือดีใจอ่ะ โห ดู เฮ้ย เราก็ได้ของเก็บเยอะหมดแล้วนะ มา เราจะลองใช้สูตรมั่วๆอีกทีนึง สูตรได้ของ ชื่อเอาชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้อะไรอ่ะ โอ้โห ทำไม เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ จะลองใช้สูตรเมื่อกี้อีกทีนึง เพราะเมื่อกี้ได้ผมมา เอ้ยใช่ชุด ชึบ ชุบ ชุบ อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ้ง เออฮะ ไม่ได้เหรอ คือจะไม่ได้จริงๆหรอเมกอะอยากได้เมกมา ลองไปอีกรอบนึง เดี๋ยว อ่ะ คือขอร้องเธออยากได้มากๆ อยากได้อ่ะ วันนี้จะไม่ได้จริงๆหรอ ไม่ได้หรอ โอ้ เดี๋ยวมีคนตัวใหญ่มาด้วยแจ๊ะ โอเค วันนี้จะไม่ได้หรอทุกคน วันนี้ไม่ได้หรอ รู้สึกผิดหวัง โอ้ทำไมอ่ะ ไม่ได้อะทุกคน เนี่ย ได้ชุดสีม่วงมาอย่างเดียวเอง เสียใจอ่ะ รู้สึกแบบ เขาแบบ คือแบบดูนะ คือแบบไดรี่ทุกคนอ่ะ คือแบบ มีแต่คนได้อ่ะ ดูเนี่ย เห็นคนได้เยอะมากเลย เรายังไม่ได้เลยอ่ะ แป๊บนึงนะคะ หาก่อน เนี่ย มีแต่คนได้ของดีๆ เนี่ย มี อีปีก ได้ของตกแต่งเนาะ คือแบบ มีคนได้ปีกด้วยอ่ะ คืออิจฉามากมากเลยอ่ะ คือแบบทำไมไม่ได้บ้างอ่ะ เราอุตส่าห์ลงทุนเลยเนาะ กว่าจะได้อ่ะ ยากนะ เชอรี่อ่ะ เชอรี่ใจร้ายมากเลยทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะคะ เนี่ย ดูดิ เขาได้ปีกมา เนี่ย ทำไมเราไม่ได้บ้างอ่ะ เราก็จะลองไปแต่งให้ดูเลยเนาะ ได้ชุดสีม่วงมาแล้ว เย้ ตัวคนจะดีใจไหมเนี่ย ไม่ได้เมกอะ เสียใจอ่ะ ก็มาแต่งกันเลยเนาะ อยากได้ตามากเลยอะถ้าเกิดเราได้ตาเราจะมาทำปกคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็จะไม่ทำนะ นี่ไงได้ชั้น2ชุดแล้ว แล้วก็ใส่ผมนี้แล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ3คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้อะไรอ่ะ แอบให้ดูตู้จดหมายนิดนึงแล้วกัน โอเคพอ บ๊ายบาย